ได้ทราบนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าช่วงถ่ายทอดสดแล้วนะครับกปปส.จากสหรัฐอเมริกาซีแอตเทิลนะครับกปปส.เดนมาร์กกปปส.ฮ่องกง แล้วมีอะไรอีกไหมครับ นะครับเอาละครับพี่น้องครับขออนุญาตตอนนี้เราเข้าช่วงถ่ายทอดสดแล้วครับ ส่งเสียงทักทายพี่น้องที่ดูบลูสกายทางบ้านดูทีนิวส์ทางบ้านหน่อยว่าพวกเรากปปส.มากันเยอะแค่ไหน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ดูสถานีโทรทัศน์บลูสกายและทีนิวส์อยู่นะครับนี่คือการประชุมของกปปส.จากจังหวัดต่างๆมากันทุกจังหวัดมากันทุกภาคมากันจากทุกตารางนิ้วของประเทศไทยและที่สำคัญเรามีกปปส.มาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาฮ่องกงเดนมาร์กรวมถึงประเทศต่างๆอีกมากมายเลยนะครับน้องครับต่อจากนี้ไป ได้ครับต่อจากนี้ไปนะครับ จะเข้าสู่ช่วงพิธีการซึ่งผมขออนุญาตส่งต่อพิธีการให้กับน้องตั้มถากูลบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับ พี่น้องครับด้านหลังยังมีเก้าอี้ว่างอยู่เยอะนะครับพี่น้องครับขออนุญาตพี่น้องเดินทะลุเลยจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นทางนี้มันจะเดินไปไม่ได้จริงๆในทางเดินอย่ายืนขวางนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ฝากท่านช่วยดูนิดนึงครับพี่น้องครับ พวกเรารักกันหัวใจเดียวกันมาด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันที่สำคัญเราพูดภาษาไทยเหมือนกันไม่ได้พูดภาษาต่างด้าวต่างเมืองไม่มีคนต่างด้าวมาดังนั้นขอความร่วมมือด้วยนะครับเราคุยกันดีๆด้วยความรักนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพนะครับกับผมถากูล อัมพวาขอเสียงหัวใจคนไทยรักชาติดังๆนิดนึงครับ เราไม่รู้ละครับว่าวันนี้ใครมาจากที่ไหนอย่างไรเราไม่ทราบละครับว่าวันนี้ใครมาจากจังหวัดอะไรบ้างเราทราบแค่ว่าณวันนี้เวลานี้เสรีชนทั่วประเทศได้มายืนหยัดอยู่ณที่เดียวกันณสวนลุมพินีเพื่อประกาศว่าเราเป็นไทยเราไม่ใช่ทาสของใครครับพี่น้อง และอีก5 นาทีนะครับพิธีการของพวกเราก็จะเริ่มนะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับท่านลุงกำนันนะครับแล้วก็พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับบริเวณด้านหน้าตรงนี้ช่วยเปิดทางสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการประชุม พี่น้องกปปส.ทั่วประเทศซึ่งต้องขอบคุณแกนนำทุกๆท่านที่มาจากทั่วทุกจังหวัดเลยทีเดียวโดยเฉพาะ พื้นที่ภาคอีสานของพวกเรานะครับถูกตราหน้าตลอดเลยว่าเป็นพื้นที่ของเสื้อแดงแต่ณวันนี้ภาคอีสานของพวกเรามาครบทั้ง20 จังหวัดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมซึ่งยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ก็คนอีสานเหมือนกันกปปส.จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดผมเองอยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมกันนะครับตอนนี้ ขอความกรุณานะครับท่านที่อยู่ด้านนี้ช่วยเปิดทางสักครู่หนึ่งอีกสักครู่นะครับเราก็จะมีพิธีการหลากหลายนะครับมีการเสวนาสัมมนาเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ สำหรับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้นะครับขอความกรุณานิดนึงนะฮะให้นั่งลงนะครับตอนนี้ กำนันเป็นดาราไปเลยนะครับเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยคนหนึ่ง สื่อต่างชาติก็เลยจัดอันดับผู้ที่มีอิทธิพลสูงสุดในเอเชียตอนนี้ชื่อว่ากำนันสุเทพเทือกสุบรรณครับพี่น้อง คนที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนพรรคประชาชน นะครับตอนนี้กำนันสุเทพของพวกเราก็ เดินทางสู่เวทีเรียบร้อยแล้วรวมถึงแกนนำหลายๆท่านนะครับแกนนำกปปส.แกนนำกองทัพธรรมพี่น้องกท.วันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันมาลงขันลงแรงลงจิตลงใจเพื่อที่ได้สืบสานสืบสร้างปณิธานอุดมการณ์ของพวกเราทุกๆคนนะครับพี่น้องตอนนี้จับจองพื้นที่เดินไปเลยนะครับด้านหลังของพวกเรายังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ พื้นที่ว่างด้านหลังเยอะเลยนะครับก็ขอเชิญพี่น้องทุกท่าน นะครับตอนนี้ท่านกำนันสุเทพอยู่ด้านข้างผมนี่เองขอเสียงนกหวีดเป็นกำลังใจให้กันและกันขอเสียงนกหวีดเป็นกำลังใจให้กับแกนนำขอเสียงนกหวีดเป็นกำลังใจให้พวกเราเองเพื่อชัยชนะในวันข้างหน้า เขาถึงบอกครับว่า วันนี้วันที่ 5 เมษายน เป็นวันที่กปปส.ประชุมแกนนำทั้งประเทศ เพื่อขับเคลื่อนและเผด็จศึกรัฐบาล